เพราะเธอคือความฝัน ที่ฉันเคยตามหา
โรส ศิรินทิพย์กับเพลงประกอบละครพิภพหิมพานต์เนื้อหาสุดรักละมุนแทนใจของพระนาง กับบทเพลงพริบตา
เธอคนนี้
สวัสดีค่ะโรสเดี๋ยวนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนจบนี่แบบว่าเท่
คือยังไงคะ
มาก
เท่มากอ่ะ
ก็คือไม่ได้ตั้งใจไม่คิดว่าจะเอามาออกเลยค่ะ
อะไรที่คนไม่คิดเรามักจะเอามาออกค่ะ
เออค่ะอ่ะสำหรับเพลงพริบตาเพลงประกอบละครพิภพหิมพานต์นะคะ ซึ่งเราก็จะชมกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วเนี่ยนะคะ เราได้ถ่ายทอดมีความประทับใจมีความทรงจำอะไรบ้างกับเพลงนี้คะ
เพลงนี้ก็คือแบบต้องขอบคุณพี่หนึ่งก่อนที่ที่ให้โอกาสโรสมาร้องเพลงประกอบละครช่องสามอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ดีใจมากที่ละครเรื่องนี้ on air ในวันเกิดโรสพอดีเลย
วันที่เท่าไหร่คะ
อ๋ออาทิตย์ที่แล้วศุกร์ที่แล้ว Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
ใช่ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
อายุเท่าไหร่ละคะ
อ๋อสิบแปดค่ะ
โอ้โหพริบตาเดียวนะคะ
อ๋อพริบตาเดียวสิบแปดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ แล้วมีความประทับใจอะไรอีกไหมคะ
ก็เพลงเพราะมากเลยเพลง
อืม
หลายๆคนที่ได้ฟังก็จะบอกว่าแบบคนที่มีแฟนก็คือจะแบบฟังเปิดแล้วมองหน้าแฟนก็คือละมุนละไมมาก
อืมละมุน
ใช่ใช่เราฟังเองเราก็รู้สึกเลยว่าละมุนมากวันนี้ถึงต้องเชิญโรสนะคะมาร้องเพลงสดๆให้กับแฟนๆรายการของเราได้รับฟังกันนะคะพร้อมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ พร้อมค่ะ
อ่ะปรบมือค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เธอ เป็นเหมือนเส้นทาง เป็นคำถาม ที่ฉันต้องการเข้าใจ เธอ คือโลกใบใหญ่ ที่ชีวิต ของฉันไม่เคยพบเธอ แค่มองเธอพริบตาเท่านั้น ความรัก ยังลึกลงในใจ เพราะเธอคือความฝัน ที่ฉันเคยตามหา เหมือนดวงดาวหมดฟ้า โน้มตัวมาใกล้ๆเพราะว่าเธอคนนี้ คือชีวิตและหัวใจ ไม่ว่านานแค่ไหน ฉันก็ยังจะบอก คำว่ารักเธอ เพียงแค่วินาที ที่เธอยิ้ม เปลี่ยนโลกฉันไป ง่ายได้ เธอ คือรักมากมาย เป็นจุดหมาย ให้ฉันได้เดินลงไป แค่มองเธอพริบตาเท่านั้น ความรัก ยังลึกลงในใจ เพราะเธอคือความฝัน ที่ฉันเคยตามหา เหมือนดวงดาวหมดฟ้า โน้มตัวมาใกล้ๆเพราะเธอคนนี้ คือชีวิตและหัวใจ ไม่ว่านานแค่ไหน ฉันก็ยังจะบอก คำว่ารักเธอ
เพราะมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพลงพริบตาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะรับฟังผ่านทาง YouTube ซี เอส สาม Thailand Music ได้ด้วยนะคะนอกจากเพลงนี้แล้วยังมีเพลงส่วนตัวอะไรของเราอีกไหมคะ
ค่ะ
ปลายเดือนน่าจะมีซิงเกิลใหม่ค่ะ
อา
ค่ะ ชื่อ่ว่า
ชื่อว่าหลอกตัวเองค่ะ
หลอกตัวเองทำไมต้องหลอกตัวเองคะทำไมไม่หลอกคนอื่นคะ
ว่า
หลอกหลอกตัวเองก็จะง่ายหน่อยค่ะ
ค่ะอ่าแต่อันนี้ไม่มีหลอกแน่นอนเดี๋ยวชวนพี่โรสด้วยนะคะมาร่วมเล่นกิจกรรมกับทางละครพิภพหิมพานต์ชิงเพชร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่โรส
อืมจริงเหรอคะ
อ๋อพี่โรสสามารถร่วมเล่นได้ด้วย
ร่วมแสนห้
จริงเหรอ
นะคะ
า
คะทำยังไงคะ
ค่ะโดยการที่เวลาเราดูละครแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีสัตว์ป่าหิมพานต์ใช่ไหมคะโผล่ขึ้นมามุมจอแล้วเราก็
ใช่โผล่ขึ้นมามุมจอ
ใช่
เซลฟี่นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เข้าไปตอบคำถามได้นะคะก็มีกิจกรรมตามนี้เลยเข้าไปดูรายละเอียดกันได้แล้วก็เล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ
อืม ค่ะแล้วก็ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องราวของสัตว์ในป่าหิมพานต์เยอะมาก่เลยพี่โรส
ใช
อืม
รู้จักอะไรบ้างไหมคะ
เอ่อก็มี อะไรนะคะกินนอน
กินนอน
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่
กินนอน
กินอ๋อกินนารีอ๋อ
ค่ะกินนารี
อ่ากิน
กิน
ค่ะค่ะ
นารี
นอนนั่นผมครับผมกินนอน
อันนั้นอ๋อค่ะค่ะ
กินนารีผู้ชายไงเป็นกินนอน
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ค่ะอ๋อถ้าผู้หญิงเป็นกินนารีถ้าผู้ชายกินนอน
อ่าใช่
ใช
โอเค่ค่ะดีค่ะ
เราจะมีกินนารีรู้จักมักกะลีผลไหมคะ
ค่ะมักลีผล
นี่มักกะลีผลเดี๋ยวเราจะได้เห็นในศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แหละแล้วก็
ว้าว
เออ
สี่หูห้าตามีนกกระเวก
ตัว น้อนน้อนมีน้อน
นอน
น้อนน้องน้องอีกมากมายซึ่งเป็นสัตว์หิมพานต์โผล่ออกมา
อืม
ค่ะก็ไปเออก็ไปเรียกว่าเข้าป่ากันด้วยกันนะคะอืมค่ะอ่ะนอกจากจะมีกิจกรรมของเอ่อ
ก็รอติดตาม พิภพหิมพานต์แล้ว
ค่ะอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะมีไฟนี่ไง
ทำไมเหรอคะพี่ไฟ
ค่ะ
ไปติดเพิ่มได้ค่ะ เพราะว่ามี
ค่ะ
ได้ค่ะ
กิจกรรมแม่ครัวคนใหม่ ร่วมกับโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยเล่นสนุกกัน
ค่ะ
แล้วก็ลุ้นเงินรางวัลแสนกว่าบาทเลยทีเดียว
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะได้ชม รายละเอียดกิจกรรมกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้
ผ่านทางหน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม นะคะ รวมถึงใน Facebook ของโต๊ะข่าวบันเทิงก็จะนำรายละเอียดมาให้ชมกันด้วย
ใช่ โอ้วันนี้เชิญชวนกิจกรรมให้กับพี่โรสเยอะแยะมากเลยทีเดียวนะคะ
ดีภาระเยอะเหมือนกันค่ะตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่โรส
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากนะค
มากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะค่ะ